นี่ผู้ใหญ่นะคะ
ท่าที่หนึ่งนะคะเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ
เอาเลย เอา
ท่าที่สองนะคะการส่งของให้ผู้ใหญ่นะคะ
ไป ถือของ
พันนีไปหาครูนุกได้เลยนะเสร็จแล้วอะ ไปแต่งตัวอีกไปเลย
เอา เดิน
บอกผู้หญิงไปแต่งตัวได้ไป
เขาซ้อมนั่งพื้นนั่งเก้าอี้ ลูกซ้อมทีละคนหรือเปล่าคะ ส่งทีละคนหรือเปล่าคะ
ตอนส่งคุณครูนั่งหรือยืนคะ
คุณครูนั่งพื้นหรือนั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้นั่งตรงไหน
นั่งแบบนี้ไหม ใช่เอาเลย เอาซ้อมมายังไงก็เอาอย่างนั้นเลย
อายุเท่าไหร่แล้ว
หืม
อายุเท่าไหร่นะ
8
มไหนคะ
ม. 5
ม.5 ต่อไปนะคะไหว้สองระดับนะคะ
ไหว้พระก่อน
ไหว้พระแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่นะคะเริ่มไหว้พระก่อนนะคะ
ไปยืนตรงนู้นยืนตรงนู้น
ไหว้พระนะ ผู้หญิงไปแต่งตัวยัง
เอาเลยค่ะ
อ่ะ
ต่อไปไหว้ผู้ใหญ่นะคะ
ไปเลย
ไหว้ผู้ใหญ่เริ่มจากหลังนู้นค่ะ
ไปไหว้ผู้ใหญ่
ต่อไปนะคะกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์ค่ะ
ไปเดินมาอย่างนั้น
ไปเปลี่ยนตัวแข่งหนังรุ่นน้อง จ้า ได้ค่ะ เก่งมาก ตอนท้ายมาเก่ง เดี๋ยวเราเต็ม
เริ่มเลยค่ะ
หาข้าว เอาไปไว้ห้อง ห้องธุรการห้องวิชาการ ถ้ามันก็
<laughs> เสร็จแล้วลูกลุกขึ้นเลย
เสร็จแล้วลูก รวมของตัวเองก่อนนะคะอาจารย์
พงษ์จันทร์แจ่มศรีโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา และชนะเลิศลำดับที่ 3 นางสาวพิมพิพาอิสระโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา